2 สัปดาห์แรกใช้ไม้เท้า ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันลีบไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ช่วงฟื้นฟูมันแล้วก็หมอบอกว่า4 เดือนวิ่งได้ตอนนี้ไม่เจ็บมันผ่านช่วงเจ็บมาแล้วครับตอนนี้ถ้ายังมีก็อย่างมากแค่ตึงหรือว่าเวลาขึ้นบันไดเนี่ยเราจะไม่มีกำลัง ตอนนี้ผมผ่ามาวันที่9 สิงหาตอนนี้ก็มันเดือนกว่าๆแล้วก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นมากนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกายภาพแล้วก็ สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อที่มันหายไปเพราะว่าอย่างช่วง2 สัปดาห์แรกใช้ไม้เท้าทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันลีบไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ช่วงฟื้นฟูมันแล้วก็ จะวิ่งได้หมอบอกว่า4 เดือนวิ่งได้ก็อีกประมาณ2 เดือนกว่าถึงจะวิ่งได้นะครับแล้วก็6-7 เดือนก็ถึงจะแบบทำทุกอย่างได้เต็มที่ลงสนามบอลได้อะไรได้ครับก็รักษากันไปตามอาการตอนนี้ก็ถือว่า ดีมากแล้วครับ ตอนนี้ไม่เจ็บมันผ่านช่วงเจ็บมาแล้วครับตอนนี้ถ้ายังมีก็อย่างมากแค่ตึงหรือว่าเวลาขึ้นบันไดเนี่ยเราจะไม่มีกำลังถ้าคนไม่เป็นอาจจะอธิบายไม่ถูกเหมือนกับก้าวขึ้นปกติบางทีแบบมันไม่มีแรงอะไรเงี้ยต้องค่อยๆกายภาพและฟื้นฟูมันครับ ขับรถได้ครับก็เพิ่งขับตอนเกือบเดือนนี่แหละครับ เพราะอย่างเมื่อ11 ปีที่แล้วเคยผ่าที่ขาซ้ายจะเห็นแผลเป็นอยู่นะครับเนี่ยขาซ้ายก็ตอนนั้นขาซ้ายมันก็ยังขับรถได้แต่คนนี้เป็นขาขวาก็เลย ก็อยากขับรถได้ก็มีเกือบ3 อาทิตย์เพื่อเอาต้องเอาชัวร์ก่อนเพราะว่าขับรถมันเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบอาจจะมีกระทันหันอะไรหรือเปล่า ก็วางแผนไว้ตอนแรกกะว่าจะถ่ายละครเสร็จก่อนแล้วค่อยผ่าแต่พอช่วงโควิดที่เขาล็อกดาวน์เยอะๆก็รู้สึกว่าเอ้ย เราอยู่บ้านไปก็เท่านั้นผ่าเลยดีกว่า จะได้หายนะครับอย่างที่ผ่าคือ ACL เอ็นไขว้หน้านะครับใครเป็นเนี่ยแนะนำเลยต้องผ่าเพราะผมแรกๆเนี่ยเข้าใจไม่มีใครอยากผ่าตัดผมก็ไม่ได้อยากผ่าผมก็ ไปหาหมอนวดอัลตราซาวด์ทำกายภาพซึ่ง ของมันขาดไปแล้วอ่ะ มันจะเสกให้มันมาต่อไม่ได้ต้องผ่าตัดเท่านั้นเพราะตอนแรกผมก็กลัวผมไม่อยากผ่าแต่พอผ่าแล้วเนี่ยหายครับแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตเล่นกีฬาถ่ายคิวบูอะไรได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเนี่ยอย่าทิ้งไว้ว่าทิ้งไว้นานเนี่ยนะครับหมอนรองกระดูกจะสึกมากขึ้นมากขึ้นแล้วเวลาผ่าตัดฟื้นตัวมันจะนานขึ้นลำบากขึ้นครับใครเป็นอย่าปล่อยทิ้งไว้แนะนำให้รีบไปหาคุณหมอและผ่าตัดครับ ไม่ต้องกลัวจริงๆมันก็ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดครับ
อันนี้คือเดือนหนึ่งเดือนเศษๆเนาะ
ใช้ไม้เท้าก็ ไม่เกินเดือนแน่นอนของพี่ผ่ามาใช่ไหมเดือนเศษๆครับ
อืมนะคะหลังจากนี้ละครเรื่องละครอะไรของนะคือมี plan จะเริ่มถ่ายยังคะ
ครับก็เริ่มมีเวิร์กช็อปนะการเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปประชุมคุยบทกันกับละครเรื่องใหม่นะครับ แต่ยังถ่ายเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะก็จะเป็น process ที่เขาว่าเวิร์กช็อป fitting คุยบทอะไรเงี้ยครับก็ใช้เวลาสักพักถึงจะเปิดกล้องได้ครับ
อืมคิดถึงกองถ่ายมานะ
คิดถึงฮะสนุกเป็นบรรยากาศที่สนุกนะใครอยู่กองถ่ายจะรู้ว่ากองถ่ายมันสนุกนะครับได้ไปเจอกันทำงานด้วยกันรวมทุกข์รวมสุขกันอย่างเงี้ยมันเหมือนสนุกดีก็คิดถึงบรรยากาศกองถ่ายมากๆครับเร็วนี้คงจะได้กลับมาพบปะกันอีกครั้งนะฮะครับผม